ตอนนี้แม่อยากให้รู้ว่าคือประเทศไทยก็เป็น member หนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโลก นะคะ เรามีปัญหาอะไร เราไม่สามารถจะช่วยลูกเราได้ เราไม่สามารถจะพึ่งพา ผู้ปกครองในประเทศได้
มันก็เป็นที่ถกเถียงนะเอาจริงๆแล้วเรื่องของแบบว่าเรื่องของการอดอาหารหรือว่ามันเป็นยุทธวิธีเราไม่รู้ใช้คำว่าอะไรมันเป็นแบบวิธีการหรืออะไรยังไงแต่ว่า เรากลับรู้สึกว่ามันเป็นวิธีหนึ่งซึ่งในนาทีนี้ที่มันยังต้องคานกับอะไรที่แบบ มันยังไม่มีหัวใจขนาดนี้
อาตมาจะขอบิณฑบาตชีวิตคุณเพนกวินคุณลุงเนี่ย เพื่อเอาชีวิตไว้ดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่คุณทำไปบ้างอะไรคนอื่นทำบ้าง <coughs> คุณน่าจะได้อยู่ดูนะ
นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ทางการเมืองคือทั้งสองถึงอดจนตายเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับจะเป็นฮีโร่พยายามมีการวาดรูปทำเสื้อเป็นฮีโร่ก็ผมก็ไม่ได้เป็นฮีโร่หรอก นะครับ เขา พูดกันในกลุ่มของพวกเขานะเขาจะพยายามทำตัวเหมือนอยากมีไอดอลเป็นเชเกวล่า อยากมีไอดอลเป็นผู้นำนะครับในเวียดนามปฏิวัติเวียดนาม นะครับ อยากจะเป็นอย่างนั้น อยากจะเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยพยายามจะสร้างไอดอลขึ้นมาจะทำตัวให้เป็นไอดอลที่คนจะต้องรู้จักนะฮะทุกคนจะต้องเอาอย่างจะต้องเป็นวีรบุรุษของนักต่อสู้เรียกตัวเองว่านักปฏิวัติคือนักเปลี่ยนแปลง ที่ผ่านมานักปฏิวัติมีไหมก็เชกูเวล่าปลายทางของเชกูเวล่าเป็นยังไงตายโดนยิงตาย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของเพนกวินเป็นเรื่องของรุ้ง แกนนำกลุ่ม นักศึกษาที่โดนมาตรา 112 จำคุกโดยศาล นะครับยังไม่ให้มีการประกันตัวส่วนเพนกวินนั้นเป็นนักโทษเด็ดขาดนะครับศาลลงโทษเด็ดขาดหลังจากที่ละเมิดศาลจำคุก1เดือนนะครับแล้วก็ลดให้กึ่งหนึ่งจำคุกเป็นเวลา15วัน ปัจจุบันที่เป็นนักโทษเต็มตัวคือเพนกวิน นะครับส่วนที่เหลือเนี่ยศาลไม่ให้มีการประกันตัวล่าสุดจับไปอีก1คนนะอยู่เชียงรายตำรวจก็ไม่ให้มีการประกันตัวอยู่ที่อำเภอพานโดนมาตรา112เช่นกัน ปรากฏว่ายังคงค้างอีก13คน ที่อยู่ที่อัยการช่วงนี้ก็ติดโควิด -19 อัยการก็ยังเลื่อน นะครับการสั่งฟ้องม็อบเหล่านี้อยู่นะครับตอนนี้ นะครับปรากฏว่าพระพยอม นะครับสื่อก็ไปสัมภาษณ์พระพยอมรู้สึกยังไงอยากจะขอให้บิณฑบาตโน่นนี่นั่นไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะว่าเกิดอะไรขึ้นก่อน
เพื่อให้หลายๆคนหรือคนที่ไม่รู้ผ่านไปผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นที่จริงแล้วไม่ต้องการแค่สื่อสารแค่ในประเทศไทย ตอนนี้แม่อยากให้รู้ว่าคือประเทศไทยก็เป็น member หนึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโลก นะคะเรามีปัญหาอะไรเราไม่สามารถจะช่วยลูกเราได้เราไม่สามารถจะพึ่งพา ผู้ปกครองในประเทศได้เราไม่ได้รับความยุติธรรม เราก็เลยอยากจะให้เรียกร้องด้วยว่าให้แบบ ให้คนอื่นๆนะคะ member หรือว่าคนอื่นๆในโลกนี้ดูเราด้วย ช่วยเราด้วย นะคะเพราะเราพยายามอย่างสุดสุดสุดแล้วเราพยายามแบบ ทุกวิถีทางไม่มีเวลาไหนที่แม่ไม่คิดว่าจะทำยังไง
เราคงตอบแทนผู้มีอำนาจจริงๆไม่ได้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในตรงจุดนั้นจริงๆแต่ว่านี่คือสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นแล้วคือคุณกำลังนับถอยหลังกับชีวิตของเด็กอ่ะ ซึ่งเราว่ามันไม่รู้สึกอะไรเลยจริงๆหรอมันไม่แบบ มันไม่ แตะ อะไรนิดๆในใจบ้างเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยอย่างโอเคแม่เนี่ยมาทุกวันเสาร์ก็จริงแต่เราได้คุยกับแม่ๆทุกวันอ่ะเขากังวลทุกวันอ่ะเขาก็ร้องไห้กันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแค่บางวันที่ถ้าทนายได้เข้าไปแล้วออกมาส่งข่าวอ่ะก็จะยิ้มแย้มใจฟูกันขึ้นมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือ มันก็เป็นที่ถกเถียงนะเอาจริงๆแล้วเรื่องของว่าเรื่องของการอดอาหารหรือว่ามันเป็นยุทธวิธีเราไม่รู้ใช้คำว่าอะไรมันเป็นแบบวิธีการหรืออะไรยังไงแต่ว่า เรากลับรู้สึกว่ามันเป็นวิธีหนึ่งซึ่งในนาทีนี้ที่มันยังต้องคานกับอะไรที่แบบ มันยังไม่มีหัวใจขนาดนี้เราว่ายังกระเถิบไปอีกหน่อยไหมเพราะว่าใจคนข้างนอกก็ มันไม่ไหวอ่ะ
อาตมาจะขอบิณฑบาตชีวิตคุณเพนกวินคุณลุงเนี่ย เพื่อเอาชีวิตไว้ดูการเปลี่ยนแปลงหลังจากที่คุณทำไปบ้างอะไรคนอื่นทำบ้าง <coughs> คุณน่าจะได้อยู่ดูนะฟ้าหลังฝน ถ้าเกิดเสียชีวิตไปเสียตอนนี้เนี่ย แม่ก็ ถึงแม่จะเห็นด้วยอุดมการณ์ แต่เชื่อว่าหัวใจแม่ลึกๆไม่อยากให้ลูกจากไปในตอนนี้แน่นอนถึงคุณจะ ตายไปสมมตินะ เชื่อว่ากระบวนการยุติธรรมของไทย ก็คงจะไม่ได้รุ่งโรจน์โชติช่วง กระบวนการยุติธรรม ก็ยังมีกิเลส ยังมีอะไรที่ เขาก็กลัวกลัวอะไรของเขาอะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ถนอมชีวิตไปเถอะ
แม่ของเพนกวินแม่ของลุงสมศักดิ์เจียมธีรสกุล นะฮะก็พูดทำนองเดียวกันว่าจะให้มีการเลิกสมศักดิ์อยู่ต่างประเทศหลบหนีไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสตอนนี้ฝรั่งเศสติดโควิด -19 อย่างหนักมีคนป่วยรายวันเนี่ย ถึง 40,000 คนนะ สมศักดิ์ก็ไม่กล้าออกไปไหนตอนนี้ก็เป็นการขอว่าให้เพนกวินหยุดเถอะอย่านั่นเลยผมยังไม่เคยไปสอนพวกคุณเลยประคุณกลับกายคุณอย่าเพิ่งอย่างนั้นอย่างนี้ติด หยุดทานอาหารตามปกติ นะครับแล้วก็มีการโพสต์ นะครับจากแม่เพนกวินบอกว่าอยากขอให้ลูกเลิกนะ ขอเขียนจดหมายไปก็ไม่ได้ห้ามนะแต่เขียนจดหมายไปให้ลูกเนี่ยนะทำการหยุดที่จะ เขาเรียกว่าอดอาหารประท้วงศาลนะ ซึ่งจนถึงขณะนี้ศาลก็ยังไม่ให้ประกันตัว ม็อบที่ไปชุมนุมหน้าศาลสิ่งที่ตามมาก็คือว่าโดนแจ้งข้อกล่าวหาทีละรายทีละรายทีละรายในข้อหาละเมิดอำนาจศาล นะครับได้โดนทีละรายแล้วทีละแมตทีละแมตทีละคนแมตมีรายหนึ่งล่าสุด ไปอดอาหารหน้าศาลปรากฏว่า โดนตำรวจเข้าจับแจ้งข้อหาตามมาตรา2นำตัวนู่นนะส่งไปนู่นอำเภอพานจังหวัดเชียงราย1รายรวมแล้วผู้ต้องหาที่อยู่ใน ศาลตอนนี้มีทั้งหมด20ขออภัยที่ในเรือนจำมีทั้งหมด21รายที่ไม่ได้รับการประกันตัวนะครับโดนข้อหา112โดยส่วนใหญ่โดนมาตรา116ละเมิดพรกฉุกเฉินละเมิดพรกควบคุมโรคโดน4ข้อหาหลักๆมีบางคนก็โดนข้อหา อ้างยี่ซ่องโจร นะครับเอาละตอนนี้เนี่ย พระพยอมก็โผล่มาแสดงความคิดเห็นอาตมาขอบิณฑบาตโน่นนี่นั่นคำถามคืออึ้งนะฮะพระพยอมมาจากไหนโผล่มาได้อย่างไร นะครับแล้วเกิดอะไรขึ้น นะครับ ก็คำพูดของพระพยอมก็อย่างที่เห็นนะฮะ คำถามคือสถานการณ์ตอนนี้มันจะเป็นอย่างไรนะในเชิงงานวิเคราะห์ก็เป็นการเคลื่อนไหว เพื่อที่จะกดดันศาลกดดันศาลกดดันศาลทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม สิ่งที่รับกลับไปคือโดนข้อกล่าวหาเพิ่มเติมสำหรับคนที่ไปทำการกดดันศาลฐานละเมิดอำนาจศาล เชิงงานสังเคราะห์แล้วพระพยอมเนี่ยก็เคยสนับสนุนกลุ่มคนเสื้อแดงมาก่อนมาคนอ๋อแล้วนะจำได้นะปี 2552 ปี 2553 นะพระพยอมเคยให้สัมภาษณ์สนับสนุนคนเสื้อแดงวัดล้างอะไรทีนี้พระพยอมกลับมาอีกรอบนักข่าวก็ไปสัมภาษณ์พระพยอมไปสัมภาษณ์พระพยอมพระพยอมก็พูดทำนองว่าพอแล้วโน่นนี่นั่นสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงนะ มันโยมจะได้ไม่เห็นให้กลับมาขอบิณฑบาตโน่นนี่นั่นนะก็พระพยอมก็เคยสนับสนุนโดน social sanction หรือการต่อต้านทางสังคม ไปล็อตใหญ่ๆเลยนะฮะจนวัดเงียบกริบไปเลยตอนนี้ พระพยอมกลับมาอีกรอบก็คราวนี้ก็ไปสนับสนุนเพนกวินให้เลิกอดอาหาร ทำให้ภาพพระพยอมถูกมองว่าเป็นคนเสื้อแดง อีกยกหนึ่งเงียบไปนานนะพระพยอมคราวนี้กลับมาอีกรอบ เรื่องสมศักดิ์เจียมธีรสกุล ตอนนี้ยุ ที่ผ่านมายุยงส่งเสริมพอถึงไม่ได้บอกถอยนะสู้ไม่ได้ก็บอกถอยที่ผ่านมาสมศักดิ์บอกว่าไงโอ้ยสบายมากนะคราวนี้ชนะแน่นอนเป็นการลุกตัวครั้งใหญ่สมศักดิ์ก็เป็นแฟนคลับผมนะแฟนคลับทาง Facebook ผมนะเวลาผมโพสต์ข้อความลงไปเขาจะมาอ่านแล้วเขาจะมาคอมเมนต์ <laughs> ตลอดเลยนะ พอคอมเมนต์เสร็จโอ้ก็โดนหุ้นส่วน FC ลุมด่าเขาหน้าดูเหมือน <laughs> เขาขยันมาโพสต์ของผมแล้วกันนะ ปรากฏว่าเขาบอกว่าคราวนี้ไม่เหมือนคราวก่อนทุกอย่างจะดีขึ้นนะตอนนั้นนะตอนนี้เป็นไงบอกให้เลิกอดอาหาร <laughs> นะ ตอนนี้เพนกวินนะลุงก็บอกเขาจะทำต่อสู้ต่อไปอานนท์ก็จะสู้ต่อไปก็สู้กันอยู่ในคุก นะครับตอนนี้น้ำหนักเพนกวินลดกรมราชทัณฑ์ก็รายงานมาแข้งขาอ่อนนะฮะตอนนี้เพนกวินอดอาหารลุงอดอาหารหรือเปล่า ก็ยังคงทานมาม่า นะครับก็ยังคงทานนม ก็ยังคงทานน้ำอยู่ นะครับอย่างที่ผมเรียนในเชิงงานสังเคราะห์มันเป็นสูตรลดความอ้วนมันไม่มีอะไรมากมันลดความอ้วนเขาทั้งสองคนอ้วนมากอ้วนฉุเลย แต่อานนท์ทำไมไม่อดนะแปลกนะอานนท์ทำไมไม่อดไอ้ยี่ที่เหลือ รวมทั้งหมด21คนทำไมไม่อดอาหารแต่ทำไมมันอดเฉพาะ2คนเนี่ยนะอ้างว่าอดนะจริงๆไม่อดอ่ะ ผมว่าเป็นแผนลดความอ้วนมากกว่านะ ตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงในเชิงการเมืองนะครับในเชิงงานสังเคราะห์ทางการเมืองคือทั้งสองถึงอดจนตายเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับจะเป็นฮีโร่พยายามมีการวาดรูปทำเสื้อเป็นฮีโร่ก็ผมก็ไม่ได้เป็นฮีโร่หรอก นะครับ เขา พูดกันในกลุ่มของพวกเขานะเขาจะพยายามทำตัวเหมือนอยากมีไอดอลเป็นเชเกวล่า อยากมีไอดอลเป็นผู้นำนะครับในเวียดนามปฏิวัติเวียดนาม นะครับ อยากจะเป็นอย่างนั้น อยากจะเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยพยายามจะสร้างไอดอลขึ้นมาจะทำตัวให้เป็นไอดอลที่คนจะต้องรู้จักนะฮะทุกคนจะต้องเอาอย่างจะต้องเป็นวีรบุรุษของนักต่อสู้เรียกตัวเองว่านักปฏิวัติคือนักเปลี่ยนแปลง ที่ผ่านมานักปฏิวัติมีไหมก็เชกูเวล่าปลายทางของเชกูเวล่าเป็นยังไงตายโดนยิงตาย นะครับแล้วก็นักปฏิวัตินะของ ทางเวียดนามปลายทางของเขาคือตายนะฮะจิตรภูมิศักดิ์นะฮะซึ่งพวกกระบวนการล้มเจ้าหรือพวกคอมมิวนิสต์ยกย่องมากเลย นะฮะสุดท้ายปลายทางตาย นะครับแล้วก็ใครอ่ะ ดร.ซุนยัตเซน นะก็สุดท้ายปลายทางก็ตายด้วยโรคมะเร็งเหมือนกัน โดยส่วนใหญ่ นะครับนักปฏิวัติทั้งหลายจบไม่ค่อยสวยสุดท้ายตายหมด นะครับในหลายประเทศแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกานักเปลี่ยนแปลงนัก democracy ในประชาธิปไตยในสหรัฐอเมริกาก็ตายเหมือนกันนะปลายทางพวกนี้ไม่รู้จักศึกษาแต่ก็ พอตายปุ๊บนะมันก็เป็น symbolic หรือสัญลักษณ์คนมีชีวิตอยู่ก็จะเอาสัญลักษณ์นี้มาเชิดชูเพื่อปลุกระดมให้คนลุกขึ้น พวกนี้ไม่ศึกษาให้ลึกซึ้งไงนะก็อยากจะเป็นคนนั้นคนนี้อยากจะเป็นเชกัวล่านะเชต้องแปลงหน้าแปลงตา ทำโฉม เพื่อไม่ให้มีใครรู้ว่าเป็นใครสุดท้ายโดนยิงรุมตายหมดอะนะ เขาไม่ศึกษาอย่างลึกซึ้งไง นะครับตอนนี้การหยุด ขอเรียกร้องให้มีการหยุดทานอาหารหยุดอดอาหารมันส่งผลอะไรกับพวกเราไม่ส่งผลอะไรกัน ถึงอดอาหารจนไม่มีชีวิตหรืออดอาหารแล้วเขามีชีวิตต่อมันก็ไม่ได้ส่งผลทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร นะครับเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องปกติ นะครับที่เกิดขึ้นและการอดอาหารลักษณะเช่นนี้ไปย้อนดูนะฮะเฉพาะประเทศไทยนะ89 ปีก็มีการอดอาหารแบบนี้ การอดอาหารแบบนี้มันเพียงทำได้เพียงแย่งหน้าสื่อ ระยะสั้นระยะกลางระยะยาวได้เพียงระยะสั้นแล้วก็หายไป ไม่ส่งผลอะไรแกนนำบางคนก็ทยอยหนีไปแล้วก็เริ่มรู้ตัวอยู่ไม่รอด นะครับการอดอาหารสำหรับสถานการณ์จนถึงกรณีเชิงสังเคราะห์เป็นเพียงสูตรลดความอ้วน นะของพวกเขาเท่านั้น จะไม่สามารถทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง นะครับหรือการเปลี่ยนแปลงเรื่องคำพิพากษาได้แต่อย่างไรยิ่งใครไปกดดันศาล ศาลก็จะยิ่งแจ้งข้อกล่าวหาคนเหล่านั้นเพราะเป็นการกระทำความผิดนะครับที่มีเจตนาชัดเจน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เขาบอกพระราชาที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขา บอกพระราชา มีแต่คนรับใช้จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทย ทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทสีฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชา คือพื้นดิน เขาบอกพระราชามาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉัน คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียงพอเพียงทำแต่ความดี ทรงสอนมา70 ปีไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับ สบาย ขอส่งให้เสียงเพลงดัง ยังสวรรค์ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา